สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการสร้างแบบจำลอง raster เหมาะสำหรับสร้างพื้นที่ฝังกลบขยะนะครับ อันดับแรกครับ การวิเคราะห์พื้นที่เหมาะสมสำหรับการสร้างที่ฝังกลบขยะเนี่ย ต้องกำหนดประเด็นปัญหานะครับ 1. ความเหมาะสมในแต่ละระดับพื้นที่เท่าใด 2. ในแต่ละพื้นที่อำเภอมีความเหมาะสมอยู่ในระดับใดบ้างกำหนดปัจจัยหรือตัวแปรที่ใช้วิเคราะห์ 1. ความลาดชัน 2. ลักษณะชั้นหิน 3. ระยะห่างจากถนนสายหลัก 4. ระยะห่างจากชุมชน การเตรียมข้อมูลนะครับ ได้แก่การนำข้อมูลจุดความสูง การสร้างแบบจำลองความสูงเชิงเลข การคำนวณความลาดชันนะครับ การคำนวณเนี่ย Euclidean Distance การจัดกลุ่มข้อมูลใหม่ Reclassify ค่าคะแนนและถ่วงน้ำหนักของแต่ละตัวแปรนะครับ มีความลาดชัน ลักษณะชั้นหินฐาน ระยะห่างจากถนนสายหลัก ระยะห่างจากชุมชน วิธีการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ตามตารางนี้เลย การวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ย ซ้อนทับนะครับ overlay as analysis นะครับ ก็ดูตามนี้นะครับ Stable landfill นี่นะครับ ดูตามนี้ครับ จุดกลุ่มพื้นที่เหมาะสม จุดพื้นที่เหมาะสมสำหรับการสร้างที่ฝังกลบขยะออกเป็น 3 กลุ่มได้แก่ เหมาะสมน้อย เหมาะสมปานกลางนะครับ แล้วเริ่มทำกันเลยตั้งแต่แรกไปที่ landfill นำข้อมูลชน ELV นะครับ กับชนโปรมา จากนั้นเราทำการ IDW นะครับ ไปที่ Spatial Analysis 2 Interpolation IDW ครับ อันนี้เป็นค่า ELE นะครับ เซฟตามต้องการ อันนี้เซฟเป็น กดเซฟนะครับ Output Cell Size เป็น 40 นะครับ ไปเปลี่ยน Element ด้วย ชนโปร Raster Analysis นะครับ ชนโปร โอเค และโอเคนะครับ แล้วก็รอโหลดสักแป๊บนะครับ แล้วก็ได้ IDW มาแล้วนะครับ ต่อไปไปใส่ค่า slope ให้มันนะครับ ให้กับชั้นข้อมูล โดยการที่ ArcToolbox 3D Analysis 2 Raster Surface นะครับ Slope Input ใส่อันนี้ค่านี้ไปนะครับ DEM แล้วก็เป็น slope นะครับ save เป็น slope save นะครับ อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนค่า environment นะครับ เพราะไอตัว DEM ของเราเนี่ย เปลี่ยนค่า environment แล้วเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ ต่อไปกดโอเคเลย เราก็จะได้ค่า slope มานะครับ ได้ค่า slope ออกมาแล้ว อันนี้เป็น ให้ดูนะครับ อันนี้เป็นค่า DM เมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้ลืมปิด ข้อมูลชนโพชน ARV นะครับ นี่ก็คือ ข้อมูลใน DW ปิดนะครับเอา slope มา จากนั้นไปทำการจัดกลุ่มนะครับ declassify แล้วก็นี่ R Toolbox Spatial Analysis Tool Declassify Input ใส่ slope ไปนะครับ จากนั้นไป classify เราต้องเปลี่ยน class เนี่ยให้เป็น 4 นะครับ แต่เราต้องเปลี่ยน method เป็นอันอื่นก่อน แล้วค่อย เปลี่ยนเป็น 4 นะครับมาเป็น manual เวนี้เป็น 5 15 แล้วก็ 30 นะครับ จากนั้นกดโอเค และเปลี่ยน new value เป็น 3 ต่อไปครับ เปลี่ยนนี่เป็น 1 อันนี้ก็ 0 นะครับ จากนั้นก็กดโอเค แล้วให้คะแนน จะได้ reclassify มานะครับ จากนั้น นำข้อมูลชน geo ออกมา ปิดนิ้วกันนะครับ ต่อไป ไปที่ Open Attribute ทำการเพิ่ม Add Field มานะครับ เป็น Class อันนี้เป็น 3 นะครับ กดโอเค เราก็จะได้มาแล้วนะครับ คลาส1-16 นะครับ จากนั้น เราไปสร้างเงื่อนไขให้คะแนนกับข้อมูลนี้นะครับ ข้อมูลหินนะครับ ในการไปที่ select by attribute ให้คะแนนหินทรายกันนะครับ เท่ากับ get unique value หาหินทราย อันนี้นะครับ ใส่ตามผมเลยนะครับ จากนั้นก็ apply เราก็จะได้ที่เป็นหินทรายนะครับ เราไปคลิกไฮไลท์ตรงนี้แล้วก็กดคลิกขวาเข้าไปที่ Field Calculator นะครับ เปลี่ยนอันนี้เป็น 1 กดโอเค ข้อมูลหินทราย ก็จะเป็นเลข 1 นะครับ ต่อไปให้คะแนนหินตะกอนทำเหมือนกันนะครับ ใส่ข้อมูลตามผมเลย เท่ากับหินตะกอน กด apply และให้คะแนนหินตะกอนนะครับเป็น 2 กดโอเค จากนั้นนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ ให้ค่าคะแนนหิน phyllite และหินไบโอไทต์นะครับ เคลียร์เอาก่อน เท่ากับ phyllite all เท่ากับ apply ไป จากนั้นก็คลิกขวา ให้เป็นเลข 3 นะครับ จากนั้นกดโอเค แล้วคลิกไปตรงนี้นะครับ จากนั้น ทำการ เปลี่ยนข้อมูล Polygon เป็นข้อมูล Raster นะครับ ปิดไป ไปที่ Arc Toolbox แล้วไปที่ Conversion to Raster นี่นะครับ กด Polygon to Raster นะครับ ชนโปร Value field เป็น class อันนี้ครับของเรา เซฟไปนะครับ G นี่นะครับ เปลี่ยน cell size เป็น 40 กดโอเค ก็รอสักครู่นะครับ เราก็จะได้ออกมาแล้ว จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อไป นำข้อมูลชนทรานออกนะครับ ถ้าออกมา ไปที่ Arc Toolbox Spatial Analysis Tool Distance และไปที่ Euclidean Distance นะครับ ใส่ข้อมูลไปเลย เป็นชนทราน save นี่ครับ กด save เปลี่ยน Output Cell Size เป็น 40 จากนั้นก็เปลี่ยน Environment ด้วยนะครับ เป็นชนโปร กดโอเคและโอเคนะครับ เราก็ได้ระยะห่างจากถนนแล้วนะครับ ต่อไป ไปใส่ค่า จัดกลุ่มนะครับ Reclassify ไป Classify นะครับ ตรงนี้นะครับต้องเป็น 4 Method เป็น Manual นี่เป็น 1,000 2,000 และ 3,000 นะครับ กดโอเค จากนั้นเปลี่ยนตรง New Value เป็น 0 1 2 3 นะครับ จากนั้นกดโอเค ต่อไปก็ได้เป็น reclass tran แล้วนะครับ ปิดอันนี้นะครับ ต่อไป นำข้อมูล ชน วิวมานะครับ ปิดนี้ก่อน ครับ จากนั้นไปที่ Euclidean Distance นะครับ ชน view save เป็น view นะครับ กด save Output Cell Size เป็น 40 เป็น Environment ด้วยนะครับ เหมือนเดิมชน Pro กดโอเคนะครับ และโอเคได้เลย เราจะได้มาแล้วครับ view จากนั้นไปที่ทำการ แบบจัดกลุ่มนะครับ reclassify นะครับ reclassify เปลี่ยนนี้เป็น 4 นะครับ เป็น manual นี่เป็นค่า 1,000 2,000 3,000 นะครับ กด โอเค จากนั้น กดโอเค และทำการ จัดกลุ่ม ข้อมูลวิวนะครับ ปิดนี้ออกนะครับ และได้แบบนี้มานะครับ จากนั้นทำการรวมตัวแปรนะครับ ที่เราทำมา ทั้งหมดนี้นะครับ มีทั้ง view Tran Slope และ Geo นะครับ นำมารวมข้อมูลกัน โดยการไปที่ ArcToolbox Spatial Analysis Tool ไปที่ Map Algebra ครับ นี่นะครับ กด ใส่ค่าตามผมเลยนะครับ Reclass Slope บวกวงเล็บ เซฟเป็น ครับมีอะไรผิดพลาดนะครับ เราต้องดูดีๆนะครับอันนี้จะเกิดการผิดพลาดง่ายๆนะครับอันนี้นะครับ ลืมใส่อันนี้ไป ทำการเซฟ เป็น sum กดเซฟนะครับ แล้วกด โอเค ผลรวมที่ได้ครับ จะเป็นบริเวณฝังกลบขยะนะครับ ต่อไปทำการ reclassify การ reclassify เนี่ยจะเป็นจัดพื้นที่เหมาะสมนะครับเราลองใส่นี่ก่อนแป๊บนึง ใส่สีให้มันสวยงามนะครับ ทำการ reclassify นี่เป็นข้อมูล ผลรวมนะครับ เป็น value ไป classify เปลี่ยนอันนี้เป็น3นะครับ manual และเปลี่ยนเป็นอันนี้เป็น 15.09 และ 27.47 นะครับ จากนั้นกด โอเค และเปลี่ยนค่า new value นะครับเป็น 1 2 3 นี้ ถูกแล้วนะครับ ต่อไป กดโอเค เราก็จะได้ ภาพนะครับที่มีพื้นที่เหมาะสมสำหรับสร้างที่ฝังกลบขยะนะครับ สำหรับ วันนี้ การสร้างแบบจำลอง raster เหมาะสำหรับ สร้างพื้นที่ฝังกลบขยะนะครับ มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ